อ่านหนังสือ เปลี่ยนโลก The Masterpiece Super Tuning รหัสลับ โลกใหม่ เขียนโดย อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข SUPER TUNER ผู้ค้นพบระบบปฏิบัติการทางจิตยุคใหม่ เสียงอ่าน จีน่า Jumping Love by The Master Coach Academy ชีวิตในระดับอะตอม หรือจิตวิญญาณในระดับอะตอม episode ที่ 6 พวกเราที่รักทุกคน ขอให้พวกเราทุกคนเข้าถึงประสบการณ์ของการหยั่งรู้ในธรรมชาติ อย่าให้โลกเป็นกรงขัง เรากำลังเรียนรู้ชีวิตที่ผู้คนส่วนใหญ่ถูกกักขังไว้ด้วยข้อจำกัดของตัวเองที่สร้างขึ้นมา หรือด้วยความคาดหวังจากคนอื่น มีคนเพียงกลุ่มน้อยนิดในโลกไม่ถึง 5% เท่านั้น ที่จะเลือกทำในสิ่งที่แตกต่างออกไป ด้วยเป้าหมายที่ท้าทายและแปลกประหลาด จนได้รับการดูหมิ่นดูแคลนว่าทำมันไปเพื่ออะไร แต่พวกเขาจะลงมือทำอย่างไม่ลดละ โดยไม่สนใจว่า โลกหรือผู้คนจะมองอย่างไร เพราะเขารู้ดีว่าหนทางเดียวที่จะใช้ชีวิตอย่างแท้จริง ก็คือการทำสิ่งที่มีความหมายสำหรับตัวเองเท่านั้น การผจญภัยมีไว้สำหรับพวกเราทุกคนที่มีชีวิตอยู่บนดาวเคราะห์ดวงนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร เบื้องหน้ามีภารกิจท้าทาย หรือให้คุณค้นหา ให้พวกเราไขว่คว้าและค้นพบ เป็นการนำไปสู่การเริ่มต้น ทุกคนมีหัวใจที่มันกำลังร่ำร้อง เพื่อจะไล่ล่าความฝัน และมีจิตวิญญาณที่โหยหา เพื่อที่จะได้ตระหนักรู้ถึงคุณค่าของการมีชีวิตอยู่บนดาวเคราะห์โลกดวงนี้ มันเป็นช่วงเวลาสำคัญที่เราจะต้องกลับมายอมรับความจริงว่า ภารกิจสำคัญในการใช้ชีวิตบนดาวเคราะห์นี้ไม่ได้เรียงร้อยไว้ด้วยความสวยงามเสมอไป ท่ามกลางดอกไม้และก้อนอิฐ ความยากลำบากก็ปรากฏขึ้น เพื่อท้าทายให้เราฝ่าฟันอยู่เสมอ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เราต้องกล้าที่จะเริ่มต้นและทำอะไรให้กับชีวิต การตื่นตัว การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ การก้าวข้ามขีดจำกัด สู่หนทางที่ยิ่งใหญ่ สู่ขุนเขาที่สูงตระหง่าน เบื้องหน้าที่คนทั่วไปต่างหวาดหวั่น และพลั่นพลึง แต่เราจะไปให้ถึง เพราะเรารู้แล้วว่า มันเป็นเป้าหมายที่แท้จริงของการเกิดมาบนโลกใบนี้ อย่าลืมคุณค่าในตัวเอง แม้ตัวเราจะรู้สึกอ่อนล้า โดนทิ้ง อ่อนแอ เราสามารถค้นพบความรู้สึกที่เหนือกว่า ด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ มากกว่าการตกลม อยู่กับความเจ็บช้ำ หรือความทุกข์ทรมาน อยู่กับความรู้สึกอ่อนแอ อย่ายอมแพ้ และก้าวไปบนเส้นทางของชีวิตที่ยิ่งใหญ่ ซึ่ง เราจะต้องเป็นผู้ลิขิตชีวิตของเรา ด้วยตัวเอง พวกเราที่รักครับ ผมอยากบอกว่า ช่วงเวลานี้ คนที่จะสอนให้เราหลุดพ้นไปจากความรู้สึกอ่อนไหว สถานการณ์ของโลกที่กำลังรุมเร้า สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงกำลังพัดโชยเข้ามาสู่โลกและประเทศไทย เราไม่อาจจะหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นี้ได้ แต่เราจะต้องใช้ชีวิตด้วยความเป็นอิสระ เพื่อหลุดพ้นจากพันธนาการที่มันกำลังครอบงำเรา ถามตัวเองเถิดว่า เราพร้อมหรือยังที่จะก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาที่เลวร้าย ช่วงเวลาที่ยากลำบาก ช่วงเวลาที่เราจะต้องใช้หัวใจของเรานำทาง มันคือช่วงเวลาสำคัญที่ผม รู้สึกว่าเราทุกคนจะต้องผ่านข้อสอบ ข้อจำกัด เป็นช่วงสำคัญที่เราต้องรู้ว่า เรามีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งใด หายใจเข้าไปลึกๆอีกครั้งหนึ่ง สัมผัสหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของเรา เพื่อรู้สึกถึงชีวิตที่เราเป็นเจ้าของ ที่เราได้ครอบครอง ที่เราได้เข้าถึง ที่เรารู้สึกอย่างแท้จริงในวินาทีนี้ มีชีวิตอยู่ด้วยความรัก ด้วยความรู้สึกที่สว่างไสว และ เราจะรู้สึกว่าช่วงเวลาสำคัญที่สุดของชีวิต มันได้เกิดขึ้นกับลมหายใจของเราในวินาทีนี้ มันได้เกิดขึ้นกับเราทุกคนแล้ว เราเพียงแค่เงี่ยหูฟัง เราเพียงแค่น้อมรับ เราเพียงแค่รู้สึกกับความรู้สึกที่ยอดเยี่ยม เราเพียงแค่ น้อมรับกับจิตวิญญาณที่มันกำลังสว่างไสว เราเพียงแค่รู้สึกกับหัวใจของเราให้ได้ ถ้าเราไม่ใช่ช่วงเวลานี้ จะเป็นช่วงเวลาไหน ที่เราจะข้ามผ่านข้อจำกัด ที่เราจะข้ามผ่านสิ่งที่เรากำลังยึดติด ฮิโตมิจังได้กล่าวถ้อยคำที่น่าฟังว่า ถ้าเธอได้รู้ความจริงว่าทั้งหมดของฟากฟ้า ทางโลกไม่มีอะไรจริงเลยสักอย่าง อะไรที่เคยยึด หลงบูชา เฝ้าแสวงหาทั้งหมดนั้น ไม่มีอะไรที่มีอยู่จริง มันเพียงแค่มายา และภาพลวงตา ที่เป็นสิ่งสมมุติที่ไม่มีอยู่จริง จะหาสิ่งใดๆจริงในสมมุติไม่มีเลย ต้องนอกเหนือสมมุติไปทั้งหมด จึงจะเป็นเนื้อแท้ของความจริงทั้งมวล ที่เราเรียกว่า วิมุตติ แล้วทั้งชีวิตสมมุติของเธอนี้ เธอจะทำอย่างไรต่อไป จะจัดการกับชีวิตของเธออย่างไรต่อไป จะใช้ชีวิตอย่างไรต่อไป จะมองโลกยังไงต่อไป เธอจะวางตัวเองกับโลกใบนี้อย่างไร ในเมื่อเธอไม่ได้เกิดมาเพื่อตาย มาใช้ชีวิตบนโลกนี้จริงๆ เธอจะยังทุกข์อีกไหม จะยังโง่เขลากับชีวิตอีกไหม จะยังแบกชีวิตอีกไหม จะยังยึดติดอะไรเดิมๆอีกไหม จะยังคอยซ้ำเติมตัวเองอีกไหม จะยังต่อกรทะเลาะเบาะแว้งกับเรื่องราวของโลกใบนี้อีกหรือไม่ จะยังขี้โมโห ขี้โกรธ ขี้หงุดหงิด วีน ขี้ประชด และต่อว่าคนอื่นอยู่อีกหรือเปล่า เมื่อรู้ความจริงนี้แล้ว เธอจะยอมลดตัวตน และวางจิตใจให้เป็นกลางได้ แต่โดยดีไหม เธอจะอภัยให้ตัวเองและโลกใบนี้ ทุกสรรพสิ่งได้แต่โดยดีหรือไม่ เธอจะยอมรับความจริงนี้ เธออยู่กับความจริงของธรรมะ ธรรมชาติมากขึ้นหรือไม่ หรือเธอจะทุกข์น้อยลง เธอจะมีความสุขและอิสระมากขึ้น ในเมื่อเธอได้รู้ความจริงแล้วว่า เธอไม่ได้เกิดมาเพื่อตายจริงๆ ในเมื่อเธอรู้แล้วทั้งชีวิตเธอเป็นแค่สมมุติที่หาความจริงไม่ได้ เธอจะปล่อยวางสิ่งที่เคยเป็นเหตุสร้างทุกข์ได้ไหม เธอจะหายโง่เขลากับชีวิตของตัวเองได้ไหม เธอจะหมดความลุ่มหลงในสิ่งลวงๆของโลกได้ไหม เธอที่รู้และยอมรับความจริงนี้แล้ว เธอจะมีปัญญาญาณเกิดขึ้นมาแทนที่การหลงโลก เธอจะเข้าสู่การมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่แท้จริงที่เหนือสมมุติทั้งปวง ชีวิตเธอจะเข้าสู่สภาวะความจริง และการมีอยู่ของชีวิตที่แท้จริง และเหนือสมมุติมายาโลก อยู่กับโลกแต่เหนือโลก อยู่กับโลกแต่ไม่มีทุกข์เจือปน อยู่กับโลกอย่างเหนือทุกข์ เมื่อเธอรู้แล้วว่าไม่มีอะไรจริง เกิดแก่ เจ็บ ตาย ก็ไม่จริง เกิดดับ ก็ไม่มีจริง มีจริงก็ไม่จริง มีอยู่ก็ไม่จริง เกิดดับ ก็ไม่จริง มีอยู่ ก็ไม่จริง โกหกหลอกลวง มันไม่ใช่ความจริง ความรู้สึกที่ก่อตัวเป็นอารมณ์ใดๆ ก็ไม่ใช่ความจริง หลงโลกสุดๆ แล้วก็ยังไม่มีอะไรจริง มันไม่มีอะไรจริงสักอย่างเลยบนโลกใบนี้ หลังจากนี้ เธอจะได้รับอิสระอย่างแท้จริง กลับคืนมาอีกครั้ง ความอิสระที่จะนำเธอสู่ความหลุดพ้น ผู้กระจ่างแจ้งในความจริงนี้ จะสามารถถอดถอนความหลงออกทั้งหมดได้ และชีวิตได้เข้าถึงการสิ้นไปของมายาทั้งปวง ถูกแล้ว ทั้งชีวิตมันไม่มีอะไรจริง และนี่คือความจริงที่ทำให้เธออยู่เหนือชีวิต เกิด แก่ เจ็บ ตาย รัก ชอบ โกรธ หลง ไม่อย่างนั้น การเกิดจะมีแต่ความทุกข์ ทุกข์จากการกระทบกระทั่งกับคนโน้นที คนนี้ที ไม่มีวันจบ ชีวิตก็มีแต่เรื่องละหองละแหงกับคนรอบตัว ความจริงมีให้เราใช้ชีวิตเพื่อไถ่ถอนตัวเองออกจากความรุ่มหลงจากมายา เพื่อให้มีชีวิตที่อิสระจากมายาจริงๆ อยู่กับมายาด้วยความจริง หลุดพ้นจากมายาด้วยความจริง เพราะคนที่หลงโลกไม่ว่าจะหลงในแง่ไหน ก็มีแต่จะทำให้ชีวิตตายทั้งเป็น ก็ไม่ได้ทำให้ใครรู้ว่า สุขของโลกมายาเป็นสุขที่แห้งแล้ง และเต็มไปด้วยพิษของไฟตัณหาราคะ ความลุ่มหลง ในกาม เกียรติ ที่ไม่มีวันอิ่ม เติมเท่าไหร่ก็ไม่มีวันเต็ม อย่าชะล่าใจ อย่าพอใจกับชีวิตสมมติที่เต็มไปด้วยการหลับไหล และมีแต่ความทุกข์หล่อเลี้ยง อยู่กับโลกแต่ไม่หลงโลก มีปัญญารู้แจ้งเห็นจริงในการใช้ชีวิตให้ได้ถึงจะรอด แยกแยะให้ออกว่าอันไหน คือความจริงที่ควรเข้าหา อะไรคือจริง อะไรคือหลอก อะไรที่หลอนหลอกของฟากมายาที่ทำให้ชีวิตลุ่มหลงมัวเมา ให้ประเมินผลตัวเอง ให้ค่อยสอดส่องความโง่เขลา และปัญญาที่สว่างแจ้งในตัวเอง ว่าอันไหน มีมากกว่ากัน และทำอย่างไรที่จะให้ชีวิตถึงความจริงแท้อย่างสมบูรณ์ ไม่กลับไปมัวเมาในมายาของโลกอย่างง่ายดายอีกต่อไป ด้วยรักจากหัวใจ อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข SUPER TUNER